อันนี้ครับเราอยู่กันที่สนาม Artitaya Golf and Resort นะครับ ค่านู่นค่านี่บวกเบ็ดเสร็จแล้วก็ เก้าร้อยครับ ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นอยู่ สนามส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ แต่เกาหลีอะ
ใช่
นะ ก็คือมีภาษาเกาหลีแทบจะทั้งนั้นเลย นะครับ
ที่นี่มีรีสอร์ทด้วยมีที่พักด้วย
มีรีสอร์ทด้วยมีที่พักด้วย
ก็คือคนเกาหลีเขาเล่นกันแบบจริงจังเนาะ
อ่าฮะแล้วก็
มาพัก
มันจะมีคอร์สทั้งหมดอยู่สี่คอร์สนะ มีอาริลังคอร์สนะครับ มี ยู ยูคาลิป แมงโก้เฟน ใช่นะครับ มีสี่คอร์สนะครับ แต่ว่าวันนี้เราน่าจะเลือกเป็นอาริลังนะครับ มาเหมือนเกาหลีก็ต้องเอาละอาริลังไว้หน่อย นะครับ ในนี้ก็จะมี อาหารอาหารอาหารอร่อยไหมอาหารโอเคนะ
อร่อย
ไม่แพงนะแปด
อร่อยอาหารจานเดียวก็แปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ
อืม แล้วก็มีน้ำเปล่าให้ฟรีด้วย
เปล่าก็คือ เขาบอกเหลืองแต่บุฟเฟ่ตอนเช้า
ใช่ สนามสวยนะเนี่ยดูดิ
แนวเกาหลี
เขียวดิ
เออ แนวเขียวๆ เสร็จแล้ว
ผู้ติดตาม
ผู้ติดตามสาม
สองร้อย ถ้าสิบเอ็ดขึ้นไปก็สามร้อย
สิบเอ็ดเลย
สิบเอ็ดปีขึ้นไปสามร้อย
สิบเอ็ดขวบขึ้นไปสามร้อยไอ้ที่นี่นี่แล้วที่นี่รถกอล์ฟเราสามารถขับเองได้ด้วย
ถ้าเด็กๆก็สองร้อยบาท ได้ขับเองได้
โอเค นี่ครับพาหนะวันนี้ครับ ซี เอ็กซ์ แปด ขอบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ด้วยนะครับ นี่
บรรทุกสินค้าได้
เดี๋ยวเราให้ดูว่าขนของได้ไหม
ใส่ได้เยอะเลย
เฉียบ เดี๋ยวครับตอนนี้อยู่ที่ สนาม อาอาทิตยา นี่ ตอนนี้อยู่ที่ หลุมพาสาม ยังไง นะครับ อ่าอยู่ในคอร์สของ เรียกว่าอะไรนะแมงโก้นะครับ ซึ่งวันนี้ที่เราเลือกเล่นก็คือแมงโก้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเฟรนนะครับ ซึ่ง อ่า บอกเลยที่นี่สนามสวยมากนะครับ แล้วก็หญ้าดีนะครับ แต่เพียงแต่ว่าวันที่เรามาเล่นเนี่ยเมื่อวานฝนเพิ่งตกนะครับ มันก็เลยทำให้หญ้าค่อนข้างจะหนืดๆนะครับ ก็ ดีนะ พื้นนุ่มดีกรีนวิ่งเร็วดีนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ตีกอล์ฟไปก็ได้ยินเสียงนกเสียงกา เนี่ย เสียงดีมากนะครับ เสียงนกเสียงกานะครับ เดี๋ยวเราดูว่าจบ สิบแปด หลุมจะเป็นยังไง นะครับ กับที่สนามอาทิตยาครับ อยู่ตรงรังสิต คลองประมาณ สิบห้า นะครับ ลอง search ใน Google Map ดูนะครับ สนามดีครับ วันนี้มาตี เก้าร้อย บาทเอง นะครับ ซึ่งถือว่า สนามโอเคเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ
แกล้ง
หลังจากเล่นมา ห้าหลุมแล้ว
ดี
สนามเป็นไง
สนามดี แต่ว่าคนตีไม่ดี
สนามพาสามที่นะครับก็ถ้าใครๆ hole in one นะก็จะมีนี่ แท่นป้ายชื่อนะครับ ไว้บอกว่าคุณได้ทำ hole in one ไว้ที่หลุมนี้ชื่ออะไร นะครับเนี่ยเขาจะมีอย่างนี้นะครับหลุมไหน นะครับอันนี้เป็นหลุม Mango เห็นไหมเขาทำแทนชื่อไว้ สำหรับคนที่อยาก hole in one นะนี่ นี่ นะครับ ก็อย่างที่บอกครับโดยรวมสนามดีครับ วันนี้ฝนเพิ่งตกไปเมื่อวานก็เลยแบบแฉะๆหน่อย ครับทีนี้ก็ มาหลุมเก้า ในคอร์สของ Mango นะเพราะว่า Mango นี่
มะม่วงเหรอ
<laughs> ใช่ มะม่วงเยอะมาก
อันนี้หลุมนี้ซ้ายขวาเป็นน้ำหมดเลย
หลุมเก้าฝั่งมะม่วงนะฝั่ง Mango นะ
ซ้ายขวาหน้าเจ๊ไก่เลือกซ้ายขวาหน้า
ใช่ครับเรื่องน้ำสักหลุมเนื้อ
เรียกว่าอีฟมันเลยขึ้นต้นขึ้นทางนี่ ห้าสิบห้าสิบเนี่ยว่าจะอยู่หรือเปล่า
เขาบอกให้เล็งสะพานเล็งสะพานนะ ใช่หลุมเก้ามะม่วงเล็งสะพานก่อนจะข้ามไปหลุมเฟรน เต็มนะคั่วเลยนะ
น่ะเหล็กยังทะลุ
โอ้โหครับผมก็วันนี้หลังจากที่เสร็จสิ้นการ ออกรอบนะครับที่สนามอาทิตยา นะครับอาทิตยา กอล์ฟแอนด์รีสอร์ทนะครับเราเลือกเล่นที่สนาม Mango นะครับแล้วก็เฟรนนะครับซึ่งสนามอารีลังเนี่ยบอกเลยว่าใครมานะครับแนะนำเลยว่าให้มาที่อารีลังครับสวยมากนะครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยปิดปรับปรุงอยู่นะครับแต่ว่าเราไม่ได้เล่นที่อารีลังนะครับเพราะว่าวันนี้สนามแฉะเมื่อวานฝนตกหนักมากนะครับก็ เป็นสนามที่สวยนะครับ บรรยากาศดีร่มรื่นนะครับหญ้าเขียวชอุ่ม แล้วก็เพลิดเพลินนะครับ มีเสียงนกเสียงกา สนามไม่ยากนะครับ layout ตีสบายๆนะครับ เลนเอ่อไม่ใช่เลนเดแฟร์เวย์กว้างนะครับ แล้วก็กรีนค่อนข้างวิ่งนะครับ ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานมากนะครับ ใครที่มาที่ Artitaya นะครับ อยู่ตรง คลองหลวงนะครับ ประมาณรังสิตคลอง สิบสี่ สิบห้า นะครับ search ใน Google Map ก็หาได้แล้ว ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นคนเกาหลีครับ มาวันธรรมดาเลยครับ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรครับ ตีสบายๆนะครับ คนน้อยมาก ตีสบายมาก อาหารก็อร่อยนะครับ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับ ก็ทริปนี้ครับก็ต้องขอบคุณทาง Mazda นะครับที่ให้รถ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ ซึ่งเป็นรถแบบว่า Big Size นะครับของทาง Mazda นะครับ ซึ่งเราเป็นตัวเบนซินนะครับ ขับได้เอ้ยไม่ใช่ขับได้ครับ นั่งได้หกที่นั่งนะครับ ขนถุงกอล์ฟได้โหจริงๆขนได้หลายใบนะ แต่ถ้าเกิดขนถุงกอล์ฟเนี่ยนั่งได้ประมาณสี่คนนะกำลังดีนะครับ ถ้ามากกว่านั้นอาจจะไม่แนะนำนะครับ ด้านหลังเนี่ยมันต้องพับแล้วก็วางถุงกอล์ฟนะครับ ก็เดี๋ยวเราอยู่ที่ร้านอาหารครัวลุงอ้วนนะครับ ไปติดกับสนามนะครับ ใครที่ออกรอบเสร็จแล้วเนี่ยตอนเย็นลงมาแวะทานดูก็ได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ